To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better than.
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
skill สองอมตะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
You meet interesting people on a rough adventure.
นี่กูอัพผิดปะวะอ่ะน่าจะอัพ skill สอง
Even though Edris is gone, I can still hear him. Can you accept such power?
First blood!
เอาดี
Too slow!
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
The most beautiful sight is a world without war.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
เอ็นดอย
You meet interesting people on a rough adventure.
นี่มีพันนิดด้วย
Dragon has been defeated.
Even though Edris, the creature has awakened again.
เวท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  เฮียโดนแย่งไอ้สัตว์เอ้ยสวยเพื่อนเราได้อยู่โอเคอยู่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดินอย่างช้าเลยอ่ะ เฮียมันเวทป่ากู เราดูป่ายพี่น้อยบางทีอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ล่างโดน
ถอย
I fix what I see.
ป้องกันลาวิล
ไม่มีบูด้วยเฮียประเด็นนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตรงกูโดนครับ
You meet interesting people on a rough adventure.
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Ultimate.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
The most beautiful sight is a world without war.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยไหวปะน่ะอันตีมีไว้จุกอันตีมีไว้จุก
An enemy has been defeated.
มานี่วัดกับกูเปล่าวัดอันตีมึงวัดกับกูเปล่าแค่นั้นแหละ
Kill. An enemy has been defeated.
เหี้ยกลางโดน
Even though Edris is gone,
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
หันตัวมาหากูทำไมล่ะงงแต๊ก
Onslaught.
หายกู หายตัวมาหากูเพื่อ
Your team has destroyed a tower.
กูงง เก็บอันตีไว้จุกน้อง มาจ้า skill หนึ่งมัน warp เหมือนมูลาดอ่ะ มันทิ้งร่างไว้ แล้วกดอีกทีมันก็จะ มันก็จะ warp กลับมาที่เดิม
Onslaught. Ultimate.
มังกรมังกรพี่จะเคลียร์เลนก่อนไหมเฮีย เงินทั้งนั้น เยี่ยวแวน
Can you accept such power?
Your team has destroyed a tower.
ยังยังยังล้อหลอกไปก่อน ขู่ขู่เรียกขู่ สวย
Dragon has been defeated.
The creature has awakened again.
ล่างไม่ต้องสูงนะพอแล้วลงเลย ไหวเอาเท่าที่ไหวเอาเท่าที่ไหวเอ็นดอนผิว เอาเท่าที่ไหวถ้าคิดว่าไหวก็เอาสวย
Your team has destroyed a tower.
ไหวดิเฮ้ยไหวเอาเรื่องนะเอ็นดอโดนนะ เอ็นดอตายน่ะ
You meet interesting people on a rough adventure.
มันตีขู่ด้วยเนี่ยมาดิ เอ็นเจน เอ็นเจนอย่าเพิ่งบอกนะ
I fix what I see.
Slayer has been defeated.
The creature has awakened again.
จับ skill ไม่โดนอีก
You can't outrun life! The most beautiful sight is a world without war.
กำลังไปกำลังไป เพื่อนใจร้อน เกิน ให้โดนปิดนะโดนปิดนะใจเย็นกำลังไป
ช่วยดู ลาวิล
รวมหน่อยรวมหน่อยไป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 
รวมตัว
ไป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 เพื่อนโดนเพื่อนโดน ซ้อนหน่อยซ้อนหน่อยซ้อนหน่อย
Shut down. Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
For I have no choice.
An enemy has been defeated. Onslaught.
หมดตี้
Double kill.
ไอ้คลิปล่างเข้าให้จบได้ไหมน้องมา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 
สวย รวมตัว
มามามา
Double kill.
จบได้จบได้
Aced.
ได้วะเฮีย ไม่น่าได้เฮียมัน เกิดมาแล้ว
Your team has destroyed a
Fortress is gone.
ได้กลางวะ
tower.
I can still hear him.
ถอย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 ก่อน
Dragon and Slayer have evolved.
มันจะโถมมานะมันจะโถมมานะมันจะโถมมานะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ถอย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 
Can you accept such power?
มามามา
On the way!
ว่าโดนโซนไหนที่ไม่มีใครโซนเลย โดนลาปะเนี่ย
Too slow!
Dark Slayer has been defeated.
สวย เอ้ยมันเอ็นรอเอ็นรอ เอ็นรอเปรี้ยวเอ็นรอเปรี้ยว
Creature has awakened again.
ตามตามตามเพื่อนเพื่อนเราสุดเพื่อนเราสุด เอ็นดอยพุ่มหน้า
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตายเยอะ
Bloodbath.
ไม่มีใครเข้าให้กูด้วยไอ้เนี่ยกูแหลมจัดเลย
Shut down.
โอ้
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อย่าแพ้นะเว้ยเฮียมาถึงขนาดนี้แล้วเกมนำขนาดนี้อย่าแพ้นะ จบได้รีบจบเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ลาวิวประมาทลาวิวกูกลัวลาวิวตาย
Shunizo Bovauhor!
An ally has been defeated.
อืม
You can't outrun light!
พี่มาพี่มา
I fix what I see.
โจมตี เอ็นดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กูไม่มีอันติน้อง บนบนบนโดนสวยสวยจัดสวยจัดกูของจริง
Dominating!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เนี่ย
Your tower has been destroyed.
The most beautiful sight is a world without war.
อย่าเพิ่งโยนเลยใจเย็นๆอย่าเพิ่งได้ใจ แพ้ได้ไฟเดียวแพ้เลยเฮียเกมนำ
You meet interesting people on a rough adventure.
An enemy has been defeated.
สวย
Holy Dragon has been defeated.
Even though Edra's creature has awakened again. You can't outrun light!
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวบูแป๊บนึง เอาเลยเอาเลยเอาเลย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 เปิดเลยมาจ้าเปิดเลยน้อง เปิดเลยลั่นเลยตามเพื่อนตามเพื่อนตามเพื่อนเอาสุดเอาสุดเอาสุดพี่
An enemy has been defeated.
มาแล้วไม่ต้องกลัว
An enemy has been defeated.
พี่มาแล้ว ไหวไหวไหว
Nice assisting.
เออ เอากลางเลยดิพี่ไปล่าง เอ็นดอร์โดนแล้ว
You have defeated an enemy. Legendary.
สวยน้องจบเลย
You have been defeated.
สวย เอ อ
Your team has destroyed a tower.
มันไม่ไหวกับเราน้อง
Double kill.
รู้มือ
Nice assist.
สวยจัด
Your team has destroyed a tower.
ของดีของแท้เว้ยน้องเอ้ยเอาดีฟอร์มมามา วันนี้ฟอร์มมา
Victory.
แหมไบพี่เอาเรื่องอะ <laughs> เอ็นดอร์โดนกูไป รู้มือ เอ็นดอร้อง มาก็ร้องไอ้มาอันตีขึ้นมาเจอกวนตีสวนอะ มันเล่น offlane ได้เลยตัวนี้ พี่บอยจะไปเล่น offlane อยู่ ไว้แก้พวกตัวมาตะ ไอ้ตัวนั้นยื้อได้ตัวนี้ก็ยื้อได้เหมือนกันนะ ของนำสู้ได้หมดไอ้นี่ตัวนี้แรง เออเอาดีมาจ้า เอ็ม วี พี ว่ะของจริงว่ะอย่าดูถูกโล่น้อง <laughs> อย่าดูถูกโล่ขอรู้รู้มือของจริงว่ะเหี้ยโล่สะอาดจ้ะ เอ็ม วี พี เฉยงง งงจัดตอนนี้